หนังสือเสียงนิยายเรื่อง รอยเสน่หาซาตาน บทที่สิบแปด งานวันเกิด สนามหญ้าหน้าบ้านถูกเนรมิตให้สวยงามด้วยการตกแต่งประดับประดาด้วยไฟหลากสี มีการจัดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ ประกอบด้วยบาร์บีคิว อาหารปิ้งย่าง คาวหวานครบครัน รวมถึงเครื่องดื่มทั้งที่เป็นแอลกอฮอล์ ตั้งแต่ชนิดแรงจนถึงรสชาติอ่อนๆ อย่างที่ผู้หญิงก็ดื่มได้ รักเอยถูกเชื้อเชิญให้มางาน และพิรยดาก็ขอร้องว่าช่วงกลางงานจะเปิดตัวรักเอยว่าเป็นเพื่อนรัก และเป่าเทียนวันเกิดร่วมกัน รักเอยเองก็เห็นสมควรแก่การ เธออยากจะเปิดตัวคนรักหรือแฟนในงานนี้ด้วยเลย คิดว่าเขาเองก็คงจะยินดี เพราะตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาสามเดือน รักเอยมั่นใจว่าเขาก็รักเธอเช่นกัน งานนี้มีพี่สรันของรักเอยมาร่วมงานด้วย แต่พิรยดาเก็บไว้เป็นแขกเซอร์ไพรส์สำหรับเพื่อนรัก พิชยศหล่อเหลาในชุดทักซิโด้น่ามอง ส่วนเจ้าของงานก็สวยสง่าในชุดราตรี สีขาวกระโปรงฟูฟ่องสวยจนทุกคนพากันชื่นชม งานในวันนี้ออกมาแนวเจ้าหญิงเจ้าชายตามคอนเซปต์ของเจ้าของวันเกิด เพื่อความสนุก ทุกคนจึงแต่งตัวราวกับอยู่ในนิทาน อริสามาเจอกับธนัทในงาน ตั้งแต่วันไปดูตัว ทั้งสองก็มีโอกาสได้เจอกันเพียงสองครั้ง ธนัทอยากเจอเธอแต่ก็ฟอร์มเยอะ ส่วนอลิสาก็เป็นผู้หญิงที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ คุณ คุณมาได้ยังไง ฉันเป็นเพื่อนรักกับน็อต ผมก็เป็นเพื่อนรักกับไอ้น็อตเหมือนกัน เพื่อนเหรอ ช่างแตกต่างเหมือนกับฟ้ากับเหว เชิดหน้าสูง ส่งเสียงยียวนกวนประสาท ไม่เหมาะมั้งคุณ ที่จะชมคนอื่นต่อหน้าว่าที่คู่หมั้น แล้วจะทำไม ก็ไม่ทำไม พูดเสร็จ อลิสาก็เชิดหน้าหนี ไม่อยากต่อปากต่อคำ ทั้งที่ใจอยากจะคุยดีๆกับเขา ยายตัวแสบเอ้ย งานนั้น อริสาจงใจใกล้ชิดกับพิชยศ เพื่อแกล้งยั่วประสาท ทว่าที่คู่หมั้นส่วนธนัทก็แกล้งคุยกับรักเอยแบบไม่ยอมแพ้เช่นกัน ทั้งคู่ดูสนิทสนม เพราะธนัทมักจะแวะเวียนไปหาเพื่อนรักอยู่บ่อยๆ พิชยศอดไม่ได้ที่จะลอบมองเจ้าของใบหน้าสวยที่ทุกค่ำคืน จะนอนกกกอดอยู่กับเขา แต่เวลานี้กำลังหัวเราะต่อกระซิกกับชายอื่น จนเขานึกโมโห ยิ่งวันนี้ กระชากร่างบางออกมาแล้ว จับใส่กรงไว้ไม่ให้ใครมีโอกาสได้ใกล้ชิด ส่วนรักเอย บ่อยครั้งที่เธอแอบมองมาทางคนรัก ด้วยสายตาเศร้าๆ เมื่อเห็นอริสาพูดคุยกระหนุงกระหนิง ออกรสออกชาติเกินปกติกับพิชยศ อย่างที่ใครเห็นก็ต้องเข้าใจว่าทั้งสองคือคู่รัก เธอพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเลิกคิด เพราะเขาเคยอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเขาและอลิสาว่าเป็นเพียงเพื่อน แต่ผู้หญิงทุกคนก็คงอดหวั่นใจไม่ได้ถ้าต้องเห็นคนรัก ชายที่เฝ้าพเนาพนอเธออยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน คุยจ้าจ๋ากับผู้หญิงอื่น แต่สำหรับรักเอย เธอเชื่อมั่นในตัวคุณน็อต ผู้ชายที่เธอให้ความรักความเชื่อใจ ผู้ชายที่เปรียบเสมือนดวงใจของเธอ พิรยดามองเพื่อนรักที่ใส่เดรสเกาะอกดีไซน์เก๋สีชมพูอ่อน ที่รักเอยแสนจะโปรดปราน ผมที่เคยยาวกลางหลังถูกเซ็ตรวบขึ้นอย่างมีสไตล์ คล้ายเจ้าหญิง มีไรผมอ่อนๆระบายอยู่ข้างแก้มนวล วันนี้ทุกคนจะได้รู้ว่ารักเอยเป็นเพื่อนแนท เราจะเป่าเทียนวันเกิดร่วมกันนะจ๊ะ จ้ะ พี่สรันน่าจะมาด้วยนะ รักเอยอดเสียดายไม่ได้ที่พี่ชายติดธุระกะทันหัน จ้ะ พิรยดาไม่พูดอะไรต่อ รีบก้มหน้าหุบยิ้มแทบไม่ทัน แผนการที่เตรียมไว้กับน้องสาเกือบจะพังเพราะอาการที่เก็บไม่อยู่ วันนี้แนทตื่นเต้นจัง ที่จะได้พบกับคนรักของรักเอยด้วย ยิ้มให้เพื่อนรักละมุนละไม จ้ะ รักเอยก็ดีใจ ที่แนทจะได้รู้ว่าเขาคือใคร พูดเสียงเบาอย่างเริ่มไม่มั่นใจเมื่อมองไปยังชายคนรักที่กำลังคุยหัวเราะต่อกระซิกกับอริสา แต่ก็พยายามคิดว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน เธอต้องมั่นใจและเชื่อมั่นในความรักสิ ยายรักเอย แขกไม่ได้รับเชิญก้าวเข้ามาในงานพร้อมเดรสสีแดง ใบหน้าที่แต่งด้วยโทนสีจัดจ้าน เปรี้ยวจี๊ด ตรงและเชิดดูไม่เป็นธรรมชาติ เจ้าของเรือนร่างเย้ายวนเดินเข้ามาด้วยท่วงท่าประดุจนางแบบมืออาชีพ ที่กำลังเดินบนแคทวอล์กในช่วงเวลาของชุดฟินาเล่ ส่วนมือประคองกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ ดูโดดเด่นจนทุกคนต้องหันมองเป็นตาเดียว พี่น็อต ใครเชิญยายนี่มาคะ พิรยดากระซิบกระซาบกับพิชยศที่กำลังอึ้งและออกอาการไม่พอใจ พี่ก็ไม่รู้ ยังไม่ทันจะได้พูดต่อ แขกไม่ได้รับเชิญก็ก้าวไม่หยุดยืนอยู่ตรงหน้าสองพี่น้องที่กำลังพูดถึงเธอ น้องแนทคะ Happy Birthday ค่ะ คุณน้องสาวที่ love จีบปากจีบคอด้วยจริตไม่เคยตก ค่ะ จำต้องอ่อน จำต้องโอนอ่อนตามแรงเหนี่ยว